คู่บุญร่วมกันมาเป็นแบบไหน สมัยนี้ทุกคนมีแฟนกันหลายครั้ง แต่ละครั้ง ถ้าบันทึกความรู้สึกนึกคิดของตัวเองไว้ ก็จะพบความจริงที่หลากหลาย หลายคนก็พบแต่อะไรเดิมๆ ขณะที่บางคนพบใครบางคนที่พิเศษบ้าง หากต้องบันทึกเรื่อยไปทุกทีว่า ผู้ชายผู้หญิงก็เหมือนเหมือนกันหมดละ แนวโน้มคือคุณเจอแต่คู่เล่น ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่ากินเที่ยวและนอนด้วยกัน นอนบ่อยๆแล้วอยากเมิน ขี้เกียจหันมามองหน้าแล้ว เพราะที่เหลืออยู่นอกเตียง คือตัวตนที่ทนกันไม่ไหว แต่หากเจอใครบางคนที่ทำให้ต้องบันทึกว่า เขาหรือเธอทำให้ฉันคิดต่างไป หรือกระทั่งเขาหรือเธอทำให้ฉันกลายเป็นอีกคน แนวโน้มคือคุณเจอคู่สร้างที่ทำให้คุณรู้จักตัวเองอีกแบบ แบบที่เต็มใจเป็น มองเห็นหลายสิ่งที่มีค่ามีราคากว่าราคะ ได้รักตนเอง รักชีวิตคู่ รู้ว่าดีกว่าชีวิตเดี่ยวเดิมๆ และหากเจอใครบางคนที่ทำให้ต้องบันทึกว่า เขาหรือเธอทำให้ฉันอยากตามไปเจอทุกภพทุกชาติ แนวโน้มคือ คุณเจอคู่บุญ ได้เสพอารมณ์สุขเกินราคะ สุขที่ใหญ่เกินชีวิตนี้ เอาชนะความรู้สึกเกิดหนเดียวตายหนเดียวได้ เกิดจินตภาพแจ่มชัดเกี่ยวกับชีวิตอื่นได้ ถ้าคู่เล่นจับพลัดจับผลูต้องตกล่องปล่องชิ้น อยู่กินฉันสามีภริยากันขึ้นมา ก็จะชินชาไม่รู้จะทำอะไรมากกว่าอยู่ๆกันไป หรือกระทั่งเบื่อหน่ายคิดหาเรื่องเลิกกันตลอด ต่างจากตอนยังไม่ได้กัน ที่คิดถึงทุกนาทีราวกับโดนคุณไสยเสน่ยาแฝด ยิ่งถ้าตัวตนจริงๆเข้ากันไม่ได้ และจำเป็นต้องอยู่เพื่อเหตุผลบางอย่าง เหตุผลนั้นจะเป็นภาระจุกอกหนักใจ ความคิดที่วนเวียนในหัวไม่มีอะไรมากไปกว่า อยากได้ชีวิตตัวเองคืนมา บางวันก็ฮึดฮัดจะเอาจริง แต่หลายวันก็ไม่กล้า ส่วนคู่สร้างนั้นแม้ดึงดูดเข้าหากันด้วยราคะ แต่ต่อยอดเป็นขันติและความรู้คิด จนเป็นสุขกับชีวิตใหม่ เกิดแรงบันดาลใจที่จะทำให้ตัวเองเปลี่ยนไปในทางดีขึ้น และตัวตนที่เปลี่ยนไปเพราะเขาหรือเธอนั้น จะช่วยจำให้เองว่านี่แหละคนที่ฉันรัก คนที่ทำให้ฉันรักตัวเองในอีกแบบ แม้ไม่ได้อยู่กินกันฉันสามีภริยา ก็จะคิดถึงกันไม่ขาดไปชั่วชีวิต และถ้าได้อยู่กินฉันสามีภริยา ก็จะเต็มใจอดทนกับบางสิ่งที่เข้ากันไม่ได้ เพื่อรักษาความรู้สึกที่ดีที่สุดที่เข้ากับตัวเองได้เอาไว้ สำหรับคู่บุญที่คุณรู้เลยว่านี่แหละที่ใช่ จะดึงดูดเข้าหากันด้วยราคะ หรือแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงตนเองก็ตาม สุดท้ายคุณจะพบเหตุการณ์หรือสถานการณ์บางอย่างที่เป็นแรงเหวี่ยงให้นึกอยากทำบุญด้วยกัน นับแต่การมีน้ำใจแบ่งปัน การมีน้ำใจให้อภัยไม่ถือสา การมีน้ำหนึ่งใจเดียวไม่วอกแวก การมีน้ำคำชโลมจิตไม่ใช่เสียดแทงใจ ต่อยอดเป็นความสุขระดับที่ก่อให้เกิดศรัทธาเกินชีวิต คิดถึงสิ่งที่ใหญ่กว่าชีวิตนี้ คือมีแก่ใจปลูกสร้างศรัทธาทางศาสนา ค้นหาคำตอบที่เกินชีวิตตัวเองไป อยากเคียงคู่ไปทำบุญที่วัด อยากเคียงคู่ปฏิญาณตนรักษาศีลร่วมกัน และไม่อาจหันหลังกลับไปเลิกเชื่อเรื่องบุญกรรมอีก บุญเก่าจะพยายามรักษาเส้นทางของตัวเองไว้ นิมิตหมายบางอย่าง บอกเตือนได้ที่ต้นทาง ถ้าเจอใครแล้วพบว่าชีวิตคุณเข้าทางบุญแน่นอนขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละประมาณนั่นแหละ ที่ทำให้รู้ว่าคู่บุญ แต่ก็อย่าประมาท อย่าคิดว่าคู่บุญคือคู่แท้สำเร็จรูป เพราะแต่ละชาติแต่ละชีวิต มีทางแยกทางย่อยมากมาย ในอันที่จะทำให้หูตาพร่าเลือนอยากเลือกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาต่างกัน หรือมีเหวดูดจิตให้ออกนอกทางแห่งความมีใจเดียว กลับข้างคู่บุญให้กลายเป็นคู่บาปได้ชั่วข้ามคืน ขอเพียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่หนักแน่นเผลอไผล ไม่ยึดเอาความสุขในบุญกุศลร่วมกันเป็นเรือนตาย